ความสุขแห่งครอบครัวใหม่ หมอสองและน้องออนต้อนรับลูกสาวเฟรยาน่า เมื่อคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงหมอสองนายแพทย์นพรัตน์รัตนวราแพทย์ศัลยกรรมชื่อดังและน้องออนสมฤทัยอินฟลูเอนเซอร์สาวคนดังร่วมโพสต์คลิปต้อนรับลูกสาวใหม่ชื่อเฟรยาน่าบนโลกสื่อสังคมทุกคนก็ต้อนรับด้วยความยินดีและความอบอุ่นอย่างมากคลิปนี้ไม่ได้แค่เป็นการแจ้งข่าวดีเท่านั้นแต่ยังเปิดเผยความรักและความสุขของครอบครัวใหม่ๆนี้อย่างเต็มที่ แต่ที่น่าสนใจคือคลิปนี้ยังเผยให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างคุณพ่อและคุณแม่เมื่อหมอสองอยู่เคียงข้างภรรยาตลอดการคลอดและยังจุ๊บท้องบอกลูกสาวให้คลอดง่ายๆซึ่งเป็นภาพที่สะท้อนความรักและความสนับสนุนที่ไม่มีที่สิ้นสุด และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่พลาดไปชื่อลูกสาวเฟรยาน่าไม่ได้เป็นเพียงชื่อที่น่ารักแต่ยังอาจมีความหมายลึกซึ้งที่ซ่อนอยู่เช่นการผสมผสานของวัฒนธรรมหรือความหมายพิเศษที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจและน่าสำรวจเพิ่มเติม คำถามที่น่าคิดคุณคิดว่าชื่อเฟรยาน่ามีความหมายอะไรและคุณเห็นอย่างไรกับการเลือกชื่อลูกที่มีความหมายลึกซึ้งมาร่วมพูดคุยในช่องคอมเมนต์เถอะ สำหรับผู้ที่ติดตามเรื่องราวของหมอสองและน้องออนคุณสามารถอ่านข่าวเพิ่มเติมได้ที่ หมอสองยกเครื่องอัลตราซาวด์ตรวจครรภ์ภรรยาก่อนนอนเผยสาเหตุทำไมไม่ทำคลอดลูกเอง หมอสองคุณออนตื่นเต้นใกล้เจอหน้าลูกเผยเตรียมความพร้อมวางแผนเลี้ยงลูกครบถ้วน ติดตามข่าวล่าสุดได้ทุกวันที่เว็บไซต์ของเรา https://www.kss.co.th หรือดูข่าวต้นฉบับที่ https://www.kss.co.th/entertainment/new_10014576